สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยที่ 10 เรื่องที่อยู่และแผนที่ตั้งโรงเรียนพบกับคุณ KruEiw ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเด็กๆได้ดูคลิปกันไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูดาพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์โรงเรียนและทบทวนชื่อโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณ KruEiw จะพาเด็กๆไปรู้จักที่ตั้งของโรงเรียนเราค่ะ โรงเรียนเรานะคะตั้งอยู่ที่ 187 หมู่ที่ 9 บ้านหาดสวรรค์ ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู และรหัสไปรษณีย์ 39000 ค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ คุณ KruEiw จะพาเด็กๆ มาดูแผนที่โรงเรียนของเราค่ะ เรามาดูกันว่า มีสถานที่ไหนกันบ้างนะที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเราค่ะ ตอนนี้คุณ KruEiw ยืนอยู่ถนนหน้าโรงเรียนนะคะ หันหน้าเข้าไปทางโรงเรียนของเราเลย เด็กๆเห็นป้ายหน้าโรงเรียนไหมคะ เป็นป้ายทางเข้านะคะ มีใครเคยสังเกตบ้างเอ่ยว่าป้ายนี้อยู่ตรงไหน ทีนี้เรามาดูแผนที่โรงเรียนกันค่ะ คุณ KruEiw ยืนอยู่ตรงป้ายโรงเรียนทางเข้านะคะ หันหน้าเข้าไปหาโรงเรียนอนุบาลสุดาของเราค่ะ ฝั่งซ้ายมือของคุณ KruEiw เราขับรถมาเรื่อยๆ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เขาจะดูแลและควบคุมการเลี้ยงสัตว์ ควบคุมคุณภาพอาหาร หรือเป็นสถานพยาบาลสัตว์นั่นเองค่ะ และฝั่งขวามือนะคะก็คือวัดพิสารรัญญาวาสค่ะ มีเด็กๆคนไหนเคยสังเกตเห็นวัดพิสารกันบ้างคะ และนี่นะคะเป็นแผนที่ของโรงเรียน โรงเรียนเรามีสถานที่ต่างๆอยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็คือสำนักงานปศุสัตว์และวัดพิสารนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ รู้จักแผนที่ของโรงเรียนเราแล้ว ทีนี้คุณ KruEiw จะพาเด็กๆไปรู้จักพยัญชนะไทยค่ะ พยัญชนะไทยตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆใช่แล้วก็คือจอจาน เด็กๆพูดตามคุณ KruEiw นะคะ จอจาน เสร็จแล้วเรามาอ่านจอจานผสมกับสระกันค่ะ จออะจะ จออะจะ จออาจา จออาจา จออิจิ จออิจิ จออีจี จออีจี จออึจึ จออึจึ จออือจือ จออือจือ จออุจุ จออุจุ จออูจู จออูจู เก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักการประสมสระกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูภาระงานกันค่ะ ให้เด็กๆเตรียมชุดเสริมทักษะนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า 82 ค่ะ จะเป็นรูปแบบแบบนี้ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะ เขาให้เด็กๆนะคะ ช่วยน้องก้องที่กำลังเดินทางตามเส้นทางไปโรงเรียน โดยเขียนคำผสมพยัญชนะจอจาน และอ่านสะกดคำค่ะ วันนี้นะคะ คุณKruEiwฝากใบงานให้เด็กๆ1ใบค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเก็บให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราเอามาส่งคุณครูประจำชั้นค่ะ
และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ